บัดนี้ พอเมื่อสุริโยเคลื่อนบัวละพาฟ้าไม้ ลมพัดต้นดอกไม้จันคู่ดอกกินหอม และเห็นเมฆแล่นล้อมกะเลียนเลือนอยู่กลางหาวตกถึงขาวสิเดินไผ กะภาคเวียงวังไว้ สวนนอนางมาที่ไทยพร้อมบุตรตาทั้งสองอ่อนโคตรสาสารกุญชรอาสนัยมูมาทั้งพร้อมว่าโลดลาม สิ่งของมวลหมู่นี้บริจาคกะทานหมดบอกแก่นางมาที่แก้วให้เตรียมตัวอุ้มลูกลาเอ้ยให้นางอุ้มเอาผู้น้อยคือนางนาฏกันหา ส่วนว่าสาลีผาพี่พระองค์สิเอาอุ้มมาที่ฟุ้มไฟน้ำสนละท่าเจ้าอุกอังเหลียวขึ้นหลังก็บ่ได้น้ำตาย้อยเจ้ายาวลง ในขณะครั้งนั้นองค์พระเวทก็จึงเว้านั้นบอกกล่าวเมียควร ว่ามาที่เอ๋ยเจ้าจงอดสาเดินอย่าได้เพิ่นทางเดียวน้อยตีนสิตำตอง ซื้อว่าเที่ยวอยู่ในห้องสงสารปากกะแยงนางเอ๋ยบาปบุญเป็นผู้แต่งปรารถนาเอาบ่ได้เฮาไล่ห้องราชวัง แต่กังก่อนเฮานั้นเคยอยู่ยังเสวยราชเป็นกษัตริย์เดี๋ยวนี้เฮา พ้อยพาดสิภาควังเวียงไว้ นางอย่ามัวเมายานการเดินทางสิหยุดย้อนมาที่เอ๋ยหน่อยหนึ่งแดดสิเฮงหอนตีนน้องสิเปื่อยพอง องค์พระเวทเว้าต่อน้องค่อยค่อยอ้อยประลมควรขาวเมื่อพ้อยวังเวียงให้เบิ่งกันทอเด้อน้อ ง บุญพลาสินำปองคงสิคืนนครเลดเหตุมันเป็นจังสี ให้คอยสร้าง ความพีสายนั่นทอเดอมาที่เอ้ ย เดิม อีกอันหนึ่งเด้อนางเด้อขั้นน้องคิดอยากได้ประสงค์สุขหรือความสุขก็บ่ควรตามผัวเจ้าดุงเดินมาทางพี่ สื่อว่าคีรีกวางปวงภาษามันเดินยากปากหักเว้าจ้อยจ้อยปากหักเว้าจ้อยจ้อยสงสารน้อยนาทแพง ข้างนั้นเป็น ฤดูแล้งใบไม้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองดอกยุ่มเอ้ยได้ยินเสียงเล่ไหลจากจันอีแมงง่วง ได้ยินเขาขันทานเสียงวอนดังวีวอนยินสะอ่อนหำไห้มาที่ไทยจะบนมอง เดือนสีฟ้าหำห้องลมปันเป็นสายขาวพัดตามเงาสาขาชั่วป่าเดียวก็เลยยายกายไปแล้วเลี้ยวขึ้นหลังมืดจุ่มกุมเห็นแต่ฟ้าห่อหุ่มนั่นกวมกุมทั่วทะลัง จังว่าเลือนเลือนใหญ่หน้าภายภาคเมโค และเห็นปะปะตูสูงตางานตาอยู่ทางหน้า เข้าสู่วันนาคีรีขามน้ำของกะกอแกงแดดแห้งเผาคนแนงลากะลูนาเจ้าลาเลืองสองอ่อนหน่อยกะวอนแอวกินผลนางมาทีนางกันหานันหิวนมสิแอวกินทั้งจู นาอินดูสองน้อยวอนเอาเว้ากับแม่เห็นเฟืองไฟและหมากตองและเห็นแล้วปัดเอวเอาข้าวนั้นเทพทอนเจ้ากะยอมนดบันดาลมาที่เก็บเอาผลหาประทานทั้งปอน คำมานอนอยู่ในดาวหินหนาวเลยบ่อุ่นเอาหัวหนุนทอนไม้เอาแพร่ผ้านั่นแผ่นปูเดือกมานำหมอกย่อยห้ำหัวถึงใบตองสองกุมารกะพ้อยของแม่มาที่ได้เคียงข้า ง ได้ยินเสียงเสือสร้างอยู่กลางไพในป่าองค์ลาสาพระเวทเท้าบ่มียานเจ้าย้อนไพ เพราะมีเทพทอนไทยมาพิทักษ์องค์กษัตริย์ชื่อว่าโพยไพสั่งโลดบ่มี เข้ามาใกล้ พออุทัยแสงขึ้นบัวละพาฟ้าไม้อาทิตย์ใสเสมขอบฟ้ามาแล้วก็เล่าเดินเลยเราข้ามแม่น้ำสายหนึ่งสนละทาซื้อโกติมาลานาทีกะบ่มีคำหอน ถึงนครหลวงกว้างนครไสเจตราชถึงเจตุแม่น้ำก็เลยได้เจ้าภาคเศร้า ตอนนั้นตกหอเท่าถึงสาโบคารณีมุจลินสาสีกะภาคเศร้าอยู่เพียงนาน อินบันดาลสลาไว้ในองค์โกฏหิมเวทโขมาพื้นพังผากะมีพร้อมเจ้าเครื่องทรง เสร็จแล้วขึ้นสู่ห้องหอราชดาวดึงเวสสันดรเดินถึงแปลกประไทยทรงเยี่ยม เลี้ยวเห็นศาลาเหลื่อมมุงดีเขียนประกาศเวสสันดรหูเรื่องก็เลยได้เจ้าภาคเศร้า ในตอนนั้นก็เลยบอกแก่เจ้านั่นน้อยอ่อนนางมาที ว่ามาทีเอ้ย มาทีเอ้ย ต่อแต่นี้พี่สิเป็นดาบทให้นางเป็นดาภสีนี้สินุ่งโขมังพาม พี่สิสัญญาไว้นางจำจดจือแน่เด้อ มาที่เอ๋ยกามกิเลสก็เกื้อนางน้องให้ลาเสีย ต่อแต่นี้เฮาสิบำเพ็ญสร้างบารมีสู่ฟังเนาสลาคนหลังกะลากามบ่คือเขา นางหับเอาหมดแล้ว ปนมก่อนก้มขาบสัญญาขาบไว้ หมดทวน ผู้สู่อันนั้นละนาพี่เผาโอ โอ้ย นอม อีกอันหนึ่งเด้อนางเด้อปกตินางนั้นให้เข้าป่าหาหัวมันส่วนกันหาสาลีฝากภาษามีไว้ ไปในไพดงดาวตะเวนแดงใกล้ตาวเด้อนางเด้อ เอ้ยอุปธรรมทอนเท้าอย่ามีให้เจ้าฝืดเคือง อดสาเลี้ยงลูกน้อยกับทั้งพ่อพระฤาษีอยู่คีรีหลายเดือนกะบ่มีคำหอน โยมแม่เอ๋ยนับได้เจ็ดเดือนคอนแต่แหมไพ่ภาคทินอดสากินมากไม่นั่นต่างเขานั้นอยู่ไผ กันนี่หยุดพักไว้เอิ้นว่ากันวันนะประเวศห้าสิบเจ็ดภาคาถาเด้อหมู่ญาติพี่น้องสมควรแล้ว สิอวย ลง โอ้ย น้อง
สาธุ อ่าก็ถือว่า